มาห้าล้ำบอน,นะทีก็เอาอันแตกตอนมันออกทำอิดนะพี่น้องเลยเอาเห็นนะนีนนเน่เห็นไหมเห็นพวกตอนที่มันออกทำอิดตอนนั้นนะเขาพุดน้ำมาหน,นีนะจนแตกแตงไงงงกัน มันหากระอองจุ่มจุมจ่มดอกว่าสี่ดอกนะาดอก ดดินดอันคลิปสั้นๆนะโมเมนต์ยังได้พี่น้องเอ้ยมือเอาไปซูดมันมือเอากดไปโดนมันกเลยกราบไปเลย ท่านสีหาสองมือหวัดอยากถ่ายให้อัน่อแม่พี่น้องเบิงต้องเขีย่ยหา้ามือเดียวดูยังไง กล่องให้มันอยากแจ้งเนี่ยนะที่จริงมันอยู่ในป่ามันมืดเลยพีน่น้องเขาเขาเพิ่มไฟมันมันก็นเลยแจ้งที่จริงมันมืดหรือคืออีเดียวนี่นะยุ่งกระไลขนาดเลยคนหักเ์ียอะฮะกันเด้อมันหักกระอ้อจุ๊มจุ๊มเนี่ยมันหกักกระสิบนะ โอ้ยยุงกับสีขาวาตาฉันโพดอะไรได้ยุงเนี่ยกันเน็อตฉันแก่ผ่าให้กินนะครับบอกกินอะไรุ่ระว่างได้โอ้ยกุศลอะไรที่เนื้อเนื้นนอเขาไล่เส้นอยู่หนาวน้ำค่านว่ะ